เปลวแสงเทียนโรงเรียนบ้านห้วยนกกก
โรงเรียนบ้านห้วยนกกก ตั้งอยู่เลขที่ 88 หมู่ที่ 4 ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตาก เขต 2 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2515 โรงเรียนบ้านห้วยนกกก บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านห้วยนกกก มุ่งพัฒนาบุคลากร เน้นการเรียนรู้ทักษะศตวรรษที่ 21 ตามบริบทและสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี โดยชุมชนมีส่วนร่วม ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำใจ ยิ้มใสไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนนี้ไหว้สวย คำขวัญประจำโรงเรียน คุณธรรมดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยางาม สีประจำโรงเรียนคือ ฟ้าเหลือง ปัจจุบันบริหารงานโดยนายประหยัดอุสารำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนกกก และนายวรวัฒน์สิงหาด ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนกกก โรงเรียนบ้านห้วยนกกก มีโครงสร้างการบริหารการจัดการศึกษา แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านห้วยนกกก เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 993 คน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 41 คน และมีโรงเรียนสาขา คือโรงเรียนบ้านห้วยนกกก สาขาบ้านจ่อคี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 115 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ด้านกระบวนการบริหารจัดการ ภายใต้การบริหารงานของนายประหยัดอุสารำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนกกก ได้นำหลักการบริหาร นกกกโมเดล 1 ด 3 ป 1 ร โดยยึดหลักวงจรคุณภาพ PDCA และมีแนวทางการกำกับติดตาม การดำเนินงานในการบริหารตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีการบริหารจัดการศึกษาตามบทบาทหน้าที่เป็นไปตามวิสัยทัศน์และพันธกิจ พร้อมทั้งได้มีการมอบหมายงาน และการพัฒนาส่งเสริมให้บุคลากร มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ตรงตามความต้องการของครู มีการวางแผนเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาส่งเสริมคุณภาพของสถานศึกษาในทุกด้าน ร่วมกับบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีผู้บริหารสถานศึกษากำกับดูแลอย่างใกล้ชิด และนำผลการประเมินไปปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นระบบ ตลอดจนการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย วิธีการ ร่วมกันดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ ผู้บริหารให้ความสำคัญในเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกำหนดกิจกรรมเยี่ยมบ้าน 1 อิ่ม 1 มื้อ 1 หมู่บ้าน เพื่อให้ครูพบปะผู้ปกครอง และเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้เรียน เพื่อนำมาวางแผนพัฒนา ส่งเสริม ป้องกัน และนำมาแก้ปัญหาของผู้เรียนอย่างมีจุดมุ่งหมาย จากการมุ่งเน้นหลักการบริหารที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยใช้หลักการบริหาร 1 ด 3 ป 1 ร สะท้อนให้เห็นความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ในการบริหารสถานศึกษา โดยมีความมุ่งมั่นเอาใจใส่ต่อการทำงานในทุกๆด้าน ทำให้เป็นที่ยอมรับและมีผลงานเชิงประจักษ์ ดังนี้ 1. รางวัลพระพฤหัสบดี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ 2. รางวัลสถานศึกษาต้นแบบการบริหารจัดการ ระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา นักเรียนพักนอน ประจำปี 2563 3. ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2568 ระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. ได้รับการคัดเลือกการประกวดคลิปวิดีโอ บริษัทสร้างการดีสู่ 4.0 ปีการศึกษา 2564 5. รางวัลครูดีในดวงใจ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 6. รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาท และ 7. รางวัลครูดีสีท่าสองยาง ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเด็กและผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านห้วยนกกก ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตร และกระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้มีคุณภาพสอดคล้องกับสภาพความต้องการของท้องถิ่น และมีกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ การดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ที่ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลายและทันสมัย เหมาะสมกับสถานการณ์ พร้อมทั้งมีการประเมินคุณภาพและประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ครูมีการจัดการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติ Active Learning ให้ผู้เรียนเรียนผ่านกระบวนการคิด การปฏิบัติจริง เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและคงทน ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กครบทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยมีการจัดการโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ STEM Education โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ พัฒนาทักษะอาชีพ และจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น โรงเรียนมีการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถค้นคว้าเรียนรู้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อาทิ ห้องสมุด ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนดนตรี ห้องเรียนนาฏศิลป์ ห้องเรียน e-classroom รวมทั้งห้องเรียนที่สามารถฝึกทักษะอาชีพ เช่น ห้องเรียนสำหรับงานช่างเชื่อม เป็นต้น มีการส่งเสริมให้ครู วิเคราะห์ผู้เรียน และใช้วิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการจัดการศึกษา มีการใช้เครื่องมือ และวิธีการที่หลากหลาย ในการวัดและประเมินผล นำผลการประเมินในทุกมิติมาใช้ในการพัฒนาการศึกษา สนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้ฝึกทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยเน้นให้ผู้เรียนได้บริหารจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเอง บนพื้นฐานแห่งคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงาม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพในอนาคต โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ด้วยความทุ่มเทและเสียสละของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน โรงเรียนบ้านห้วยนกกก จึงมีศักยภาพในการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผู้เรียนสามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาโรงเรียน ชุมชน สังคมต่อไป ด้านคุณภาพเด็กและผู้เรียน โรงเรียนได้มุ่งเน้นให้ผู้เรียน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ส่งเสริมให้มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และความเสียสละ กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง พ่อครู แม่ครู เป็นผู้ที่ใฝ่หาความรู้ เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย พร้อมทั้งมีความเป็นระเบียบวินัย รู้จักประหยัดและอดออม มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีการเน้นการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม ที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มุ่งพัฒนาคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี มีการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำใจ ยิ้มใสไหว้สวย และเอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนนี้ไหว้สวย มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณี เรียนรู้ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังได้เสริมสร้างทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน โดยมีกิจกรรมไม้กวาดดอกหญ้า กิจกรรมทอผ้าพื้นเมือง และกิจกรรมช่างเชื่อม ซึ่งกิจกรรมช่างเชื่อม ได้เข้าร่วมงานนิทรรศการ การจัดการศึกษาโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ประจำปีการศึกษา 2566 ในด้านทักษะอาชีพอีกด้วย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในปีการศึกษา 2563 ถึงปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านห้วยนกกก ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์โควิด จึงได้คิดค้นนวัตกรรม พี่ครูสอนน้องสู่การพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ของผู้เรียน โดยสอนวิชาภาษาไทยที่ใช้รูปแบบ 4 จอ ของอาจารย์ศิวการประทุมสูตร โรงเรียนได้มอบหมายให้ครูเคลื่อนที่นำนวัตกรรม พี่ครูสอนน้องสู่พัฒนาการเรียนรู้ สอนพี่ครูในหมู่บ้าน เพื่อให้พี่ครูนำแบบฝึกทักษะการอ่าน การเขียน สอนน้องๆในหมู่บ้าน ในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านห้วยนกกก ได้พัฒนานวัตกรรม พี่ครูสอนน้องสู่พัฒนาการเรียนรู้ โดยจัดทำหลักสูตรกำหนดการสอน แผนการสอน คู่มือการสอน ตามโครงการ พี่ครูสอนน้องสู่การพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ของผู้เรียนกลุ่มอ่อน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเสริมสร้างทักษะภาษาไทย ได้เปิดรับสมัครผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ที่อาสาสมัครเข้าร่วมโครงการ จึงได้จัดอบรม และทดลองการสอน ก่อนให้พี่ครูได้ปฏิบัติหน้าที่ตามตารางที่กำหนดไว้ และให้ใช้เวลาว่างช่วงพักกลางวัน เวลาหลังเลิกเรียน สอนน้องๆกลุ่มอ่อน เพื่อเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมการอ่านออกเขียนได้ และเป็นการทบทวนวิชาความรู้ของพี่ครูไปพร้อมกัน จากการที่ทางโรงเรียนได้เผยแพร่นำนวัตกรรม พี่ครูสอนน้องสู่พัฒนาการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา 2563 ในกลุ่มโรงเรียนโมคขละนั้น ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จึงได้คัดเลือกมอบโล่เกียรติคุณ ให้เป็นกลุ่มโรงเรียนต้นแบบ ที่ประสบผลสำเร็จด้านกระบวนการส่งเสริม และพัฒนาทักษะการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบายสพฐ เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ ไปเผยแพร่ในการจัดนิทรรศการพื้นที่สูง และได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดซุ้มนิทรรศการ ด้านทักษะวิชาการ แต้มแสงดาวที่ปลายดอย นิทรรศการการจัดการศึกษาโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร จังหวัดตาก ประจำปี 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตาก เขต 2 จากความพร้อมในการสนับสนุนและการส่งเสริมผู้เรียน เกิดทักษะการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมาย โรงเรียนบ้านห้วยนกกก และโรงเรียนบ้านห้วยนกกก สาขาบ้านจ่อคี ได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน ได้มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้และอาคารสถานที่ อีกทั้งทำให้ได้รับการระดมทรัพยากรในด้านอาคารสถานที่ ดังนี้ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากร ชุมชน และผู้เรียนบ้านห้วยนกกกทุกคนร่วมกันพัฒนา ทั้งนี้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นบุคคลที่มีคุณภาพสู่สังคมต่อไป